ค่ายไหนเอ่ย ข้อห้ามสารพัดแถมแบ่งรายได้ให้ศิลปินเบาเหมือนปุยนุ่น มอนิ่ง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 แฟนๆที่รักของอีฉันมาดามกุงกิ้ง นางพญาสุดสวย และเซ็กซี่ในใจพวกหล่อนเหล่าทาสทั้งหลายมารายงานตัวแล้ว พวกหล่อนเป็นยังไงกันบ้าง เส้นเลือดแห่งความเผือกทำงานไหมถ้าทำงานเชิญอย่า เรื่องของสัปดาห์นี้เป็นเรื่องของค่ายสาวแบ๊วค่ายหนึ่ง จริงๆมีค่ายมาไม่นานมากนะ แต่ผลิตศิลปินมาแล้วมากมาย และมีทั้งปังและไม่ปัง คอนเทนต์ดีและคอนเทนต์ห่วยปะปนกันไป แต่โดยรวมถือว่าเป็นค่ายเฉพาะกลุ่มที่มีคนรู้จักอย่างดีแหละ จริงๆเรื่องของเรื่องมันมาจากอดีตช่างแต่งหน้าคนหนึ่ง เขาออกมาแฉให้เดียนฟัง เขาบอกว่าตอนแรกชีจะเงียบแล้ว หมายถึงแหล่งข่าวเดียนน่ะ แต่ดันคันปากเมาท์มอยกับศิลปินคนหนึ่งในค่ายแบลไป โดยศิลปินนางนี้ชีบอกว่าชีคือตัวแทนหมู่บ้านขอเผาหน่อย และชีก็เผากับแหล่งข่าวเดียนแบบจัดเต็ม ที่ออกอากาศได้มีอยู่สามประเด็น เรื่องแรกคลิปลุกค่าย จริงๆต้องบอกว่าชีดาราบอกหนูเป็นสาวห้าวและโก๊ะเฮฮาหน่อยๆ แต่ค่ายอยากได้ลุคแบ๊วเลยต้องหันมานุ่งกระโปรงทำหวานชอบสีชมพู สีเหลือง สีฟ้า เพื่อขายภาพลักษณ์ ซึ่งตอนแรกก็ทำไป เพราะเพิ่งเข้าวงการใหม่ๆ มีเพลงที่รู้จักน้อยมาก หรือแทบไม่มีเลย จึงต้องทำให้อยู่ได้ แต่พอทำไปสักพัก ข้อห้ามมันดันเยอะ และดันเหมือนควบคุมชีวิตของพวกชีเกินไป บอกตรงๆ ชีไม่แฮปปี้ และเปิดเผยไม่ได้ว่าเป็นสาวห้าวด้วย ถัดมาเป็นประเด็นความสนิท ชีถูกสอนมาว่าห้ามสนิทกับใครเลยแม้แต่คนเดียว นอกจาก เอ อาร์ ค่ายก่อนหน้านี้เคยมีเพื่อนสนิทเป็นนักข่าวช่องดัง แต่ไปสัมไปเปิดกับใครไม่ได้เลยว่ารู้จักคนนี้มันเสียมูลค่า คำถามจากเพื่อนชีคือรู้จักคนผิดหรอ แต่ค่ายมองว่าผิด ต้องวางตัวประหนึ่งนางฟ้านางสวรรค์ วางตัวเหมือนเทพบุตรเทพธิดาสุดจะหล่อสุดจะสวยประมาณนั้น บอกตรงๆ ศิลปินเขาอึดอัด ประเด็นสุดท้ายคือเงิน ส่วนแบ่งการทำงานน้อยนิดเหมือนปุยนุ่น จากที่รับงานปังๆงานหนักๆ แต่มันช่างไม่คุ้มเลย บ้านสักหลังเงินสักก้อนรวมกันยังไม่ได้เลย คนรวยคนเดียวคือค่ายต้นสังกัด ทำเอาหลายคนทนไม่ไหว วิจารณ์ในกลุ่มไลน์ศิลปินที่แอบตั้งขึ้นมากันรัวๆ แต่อย่างที่บอกใจเขาใจเรา เงินควรแบ่งเยอะหน่อย ซื้อใจเด็กซื้อใจศิลปิน เขาจะสนิทกับใครก็เรื่องของเขา เพราะถ้าทำได้เขาจะได้ทำงานได้อย่างสนุกสนาน และไม่เพลียใจเวลาถูกค่ายเรียกไปงานนั้นงานนี้ อย่าให้เขาหมดความอดทน แล้วต่อไปจะไปแฉเลย อายเปล่าๆ สู้ดูแลกันดีๆ และโอเคโอเคต่อไปดีกว่า ไม่งั้นเผื่อมีใครรู้แล้ว เอามาแฉอีก หมุดหน้าหนีเลยนะ อีอี